ขนาดบ้านยังต้องออกแบบตกแต่งภายในเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงแบรนด์น่ะก็ต้องออกแบบสื่อสารออกมาเรื่องของ branding ออกมานะครับเราก็เลยเลือกผู้เชี่ยวชาญเพื่อเข้ามาทำตัว branding ให้กับบริษัทของเรา เราก็พยายามดูหลาย ๆ บริษัท ดูทั้งบริษัทที่มาจากกรุงเทพเอง เพราะเรามองว่าเฮ้ยงานระดับนี้เราต้องใช้บริการจากบริษัทจากกรุงเทพ ผมกับภรรยาก็ ลองดูแล้วก็เทียบกันปรากฏว่าเฮ้ยแบรนด์ของคนโคราชเราเนี่ย ToppingHaus เนี่ยก็โอ้โหไม่ได้แพ้กรุงเทพเลย ถือว่างานโอเคเลยครับ งานดีมากงานพรีเมียมเลย แล้วก็เทียบกับราคาแล้ว ถือว่าสมเหตุสมผลมาก ได้คุณภาพที่ดีในราคาที่สมเหตุสมผลครับ ถ้าตัว8 Built In เนี่ยโอเคประทับใจมากอยู่แล้วครับ ก็คือตอนแรกเราดีไซน์โดยสถาปนิกเนาะสถาปนิกเราออกแบบอย่างนี้นะครับก็เป็นรูป 8 แล้วก็เป็นรูปบ้านด้วยความที่สถาปนิกออกแบบก็ไม่ได้ลง detail อะไรเยอะ แต่พอเราลงคอนเซปต์ว่าเราอยากได้เลข 8 แล้วก็เป็นมีลวดลายเป็น logo เป็นลายไม้อะไรเงี้ยครับมันถึงกลิ่นอายของความเป็น built-in มากกว่าที่จะเป็นรูปบ้านแล้วก็เป็นเลข8เพราะลูกค้าบางคนก็ยังเข้าใจว่าเราเป็น renovate ก่อสร้าง แต่จริงๆเราไม่ใช่ครับ เราคือบริษัทผลิตเฟอร์นิเจอร์ built-in บิ้วสวยนี่ชัดเจนเลยเราบอกไปแล้วว่าเราอยากได้สไตล์ญี่ปุ่น ก็ได้ตอบโจทย์ครับตามที่ดีไซน์ออกมา ตัวเฟอร์นิเจอร์เองเนี่ยมันเป็นมูจิมินิมอลอยู่แล้ว มันสื่อถึงความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้ว แต่ใดๆก็ตามตัวฟอนต์เองตัวการใช้ logo เองต่างๆนานาเนี่ยถ้ามันไปคนละทางเนี่ยสุดท้ายแล้วเฟอร์นิเจอร์นั้นอ่ะมันไม่ได้ส่งถึงกลิ่นอายของความเป็นมูจิมินิมอล100%จุดที่ทำให้ตัดสินใจ ใช้บริการ Topping Haus เลยเนี่ยคือเห็นของน้องปัก Form and Cut Form and Cut ก็เป็นร้านตัดผม ที่อยู่ในโคราชเราครับ rebrand แล้วเห็นว่าว้าวมันดูดีกว่าเดิมเยอะเลยเป็นเหมือนร้านที่เป็นแฟรนไชส์ใหญ่ๆเลย จริงๆประทับใจ ทุกเรื่องเนาะคือถ้าให้5ดาวก็ให้5ดาวอ่ะเอาตรงๆเลยคือแบบเฮ้ยโอเคเหมือนเรารับบีฟแล้วเราทำตรงตามบีฟอะครับแก้ไขน้อยแทบจะน้อยมากเลยนะคือ draft 1มา draft 2เนี่ยน่าจะใช้เวลาแค่ไม่ได้นานมาก แบบเริ่มจาก เป็นความชอบครับที่ชอบตกแต่งบ้านนะแล้วก็บวกกับเทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่ครับแล้วก็เราเห็นถึงความที่8 Built In เองเนี่ยเป็นบริษัทที่เราเริ่มจากจุดเริ่มต้นเล็กๆก็คือเป็นช่างผลิตไม้ ที่โรงงานนะครับแล้วก็เริ่มมองเห็นว่าเฮ้ยอุตสาหกรรมเนี่ยน่าจะทำให้มันดีได้มากกว่านี้เราก็เลยตัดสินใจขยายโรงงาน นะเป็นระบบเครื่องจักรครับก็คือผลิตเป็นลายผลิตเลยบิ้วสวยเป็นแบรนด์ลูกเป็นแบรนด์รองลงมาคือเป็นเฟอร์นิเจอร์ fix in ลูกค้าบางคนเนี่ยอยากได้บ้านที่มันสวยแต่ว่าสู้ราคา built-in ไม่ไหว เราก็เลยคิดโปรเจกต์ตัว เฟอร์นิเจอร์ fix in ขึ้นมาภายใต้แบรนด์8 Built In โดยคอนเซ็ปต์แบรนด์ก็จะเน้นเฟอร์นิเจอร์ไปทางมูจิมินิมอลครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเบอร์โทรติดต่อของโรงงานครับ 092-007 ครับ 9888 ครับ แล้วก็ Facebook Fanpage จะเป็น 8 Built In and Furniture ครับ เป็นภาษาไทยเลยครับ สามารถ search ได้ครับบิ้วสวยก็เป็นภาษาไทยเหมือนกันครับ บิ้วสวยเลยครับ ตรงตัวเลย ToppingHaus ก็สำหรับใครที่กำลังลังเลอย่างผมเองนะ ผมมองตรงผมลังเลประมาณ 2 เดือน 3 เดือน ถือว่าเสียเวลามากเลย คืออยากบอกว่าเป็นบริษัทที่มีความเป็นมืออาชีพสูงนะครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบสูงมาก รวมถึงการดีไซน์เอง การทำการตลาดเอง ครบวงจรนะครับในเรื่องของการผลิตสื่อออนไลน์ครับ ถือว่าโอเคเลยเป็นเรื่องที่ประทับใจครับ